ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วย สวัสดี สวัสดี แป๊บนึงนะ เช็ค เสียงผมออก แต่ไม่มี background ถูกต้องแล้ว พอเราต้องทำอย่างนี้ โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ที่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ Helldivers 2 ที่วันนี้ ผมยังไม่ขึ้นหน้าเกมเลย โอเค ก็ใน วันนี้นะครับผมก็จะมี คนเล่นผู้สมาชิก เขาเรียกว่าอะไรนะ ปฏิบัติการ Helldivers 2 ทั้งหมด รวมผมแล้วก็ 4 คนครบปาร์ตี้พอดี เกม Helldivers นั้นพูดง่ายๆก็คือเกมเพื่อประชาธิปไตย ทุกอย่างเป็น democracy อะไรอย่างเงี้ยครับ ฟังดูเบียว ชอบไหม โอเค เดี๋ยวผมยังไม่เปิดเข้าเกมเลยเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเปิดเข้าเกมสักครู่หนึ่ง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 ขอเวลาสักครู่ แป๊บนึงนะ ต้องไปไหนนะ เปลี่ยนหน้าจอก่อนใช่จอ ปึ้ง นี่มาอันนี้ก่อน ใช่ไหม แล้วเราก็กดเข้าสู่ Helldivers 2 ตึ้ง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 รอแป๊บนึงนะมันกำลังเปิด ตัว anti เหมือนเอ็มโปรเทคอยู่มันคืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นไอตัวป้องกันโกงแหละ ทำไมไอตอนที่ผมเปิดเข้าไอตอนนู่นใช่ไหมมันไวไว ไม่ตอนนี้มันช้าแทนเฉยฮัลโหล ฮัลโหลเปิด Super Earth Ministry of Truth เสียงขึ้นไหมเสียงครับไอ้ กดผิด ไปกดปุ่มเฉยไม่ได้มามึงออกเกมเข้าใหม่ ไม่ได้ เมื่อกี้ไปกดปุ่มเฉยอ่ะ เข้าใหม่เลย สักครู่นะ เอ๊ะ นี่กำลังเข้าอยู่กำลังเข้า
Super Earth, our home.
บ้านของเรา
Prosperity.
เสรีภาพ
Liberty. Hi there.
สันติภาพ อิสระเรียกอิสระ
Democracy.
ประชาธิปไตย
Our way of life. Oh, hello. But freedom doesn't come free. No! Sweet liberty! No! <laughs> Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join the Helldivers. Become part of an elite peacekeeping force. See exotic new life forms. And spread Democracy throughout the galaxy. Become a hero. Become a legend. Become
Become
a Helldiver.
a Helldiver เท่ไหมโอ้เท่เลย โอเค ตัวอันนั้นคือ intro เหมือนเป็นบีบเกม มันเป็นอะไร ผมว่ามันเป็นอะไรที่บีบเกมได้เท่ที่สุดแหละในเกมบรรดาที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดอะ intro เปิดเกมอะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจอยคุณนอนดิก่อนสักครู่นะ โอเค แล้วก็ โอ้จอยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไมค์คุยกับคนอื่นเลยแล้วกันนะ
เออนั่นแหละสวัสดีทุกคนในช่องไอเดคุงด้วยนะครับผม
นี่สวัสดีคุณนายด่าด้วยครับผมยินดีต้อนรับขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะครับ
สวัสดีหวัด <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชาวคณะ
ชาวคณะ Helldiver
เอ้ย
Helldiver
Become a Helldiver
Become a Helldiver
มีคำอ่ะ
กลับมาแล้วครับ
Hell Driver
สวัสดีครับผม
Helldiver มาแล้วสวัสด
สวัสดีครับ
Helldiver สวัสีดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีต้อนรับ
สวัสดีครับท่านผู้ร่วมอุดมการณ์
ดีต้อนรับสู่ สมรภูมิ 40K ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดีต้อนรับสู่สมรภูมิ
40K คนละ
Hell Driver
40K
จักรวาล
ครับผม
นี่คืออะไร
40K คนละจักรวาลแต่เห็นด้วยกันได้
ใช้ด้วยกันได้ครับใช้ด้วยกันได้ครับเป็น asset ครับเป็น asset สวัสดีครับ คุณวินนี่ด้วยนะครับนี่เขามีของเล่นใช่ครับมีของเล่นผมเนี่ยได้ร่วมกับ
สวัสดีครับ
Helldiver บอยเขาไม่เป็นหมอแล้วจะเป็น Helldiver ครับ
ใช่เราไม่
เราแจกอิสรภาพเหรอ
ใช่เราแจกอิสระครับ
อิสรภาพ
ไปครับมาทุกคนเข้ายานผมมาเลยครับ
อิสรภาพนั้นสำคัญที่สุด
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันอีกแต่ละคนเข้ายานผมมาก่อนมา
กัน
ต้องเข้ายานก่อนไหม
ต้องขยาน
ใช่ต้องจอยผมมาเลยครับ
เดี๋ยว
เอ๊ะผม
จอยผมมาเลย
Lobby is private
อ๋อสักครู่นะ
ไม่เปิดสัญญาณ SOS
เปิดอันนี้เลยครับมาเข้ามาเลยครับเดี๋ยวคน
ไม่เปิดสัญญาณ
โอเค
อื่นเขาเข้ามา
ไม่ส่งซิกเลยนะเดี๋ยว
ใช่ครับของเล่นที่ว่านี่แหละครับนี่คือชิ้นนี้ครับผมนี่
หมวก
หมวก Helldiver
Helldiver
หมวก Helldiver ครับเราแจกให้วีทุกท่านได้ใช้กันใครที่เป็น Helldiver นะครับ คุณเลเจียเข้ามาแล้ว
นี่มาแล้ว
เรามารับเขากันดีกว่าครับ
โอบกอดแห่งเสรีภาพ
จอยเข้าไปไม่ได้
นี่เอ๊ะทำไมเขาไม่ได้หรอ
มันบอกว่าไอ้มันเป็น private อะผมอ่ะได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าใหม่
โอเค
ได้ติดละ
นี่ครับ นี่ครับก่อนแห่งเสรีภาพ
โอบกอดแห่งเสรีภาพ
เออเดี๋ยว สวัสดีครับคุณไดนะ
สวัสดีครับ
เอาโอ้โหมาทั้งคู่เลย
เดี๋ยวคุณฟิกโอ้โหมาตะกู้ผมกันเลย
โอ้โหมาทั้งคู่เลย
ซ้อนเลยโอ้โห
โอ้โหมาอบกอดอิสรภาพครับมากอดกันเลย
โอบกอดแห่งเสรีภาพกันครับ
โอ้อิสรภาพอิสรภาพ
โอบ
โอบกอด
โอบกอด
กอด
ครับโอบกอด
อิสรภาพ
ครับโอบกอดโอบกอด
โอบกอดครับคุณไดนะ นี่ครับโอบกอดอิสรภาพ
โอบกอดอิสรภาพ
อ่ะผัดกันผัดกัน
มาไป
มาซิก
ผัดกันผัดกันผัดกัน
ไปชุบไปชุบไปชุบ
เซอร์มากอดมากอดมากอด
มา
มากอด
อ่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
อะไรวะ
เอาหลุด
เอ้าหลุด
อ้าว
เอา
ผมกดกลับยานตัวเอง
เกิดอะไรขึ้น
มันอยู่ใกล้กับที่มันอยู่ใกล้กับที่ออกอะผมกดกลับยานตัวเองอะ
อ้าว
เอาเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ครับเอาเข้ามาใหม่
เราต้อนรับตรงนี้ดีกว่า
เรามาต้อนรับตรงนี้ใช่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 เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเราต้อนรับเราต้อนรับ
ได้เป็นหนึ่งตับ
โอบกอดแห่งเสรีภาพทำให้ได้กับยานเลย
<laughs> นี่ไงโอบกอดแห่งอิสรภาพครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
อิสรภาพของจริง
<laughs> ได้กลับมาเป็นอิสรภาพอีกครั้งนะครับ นี่
<laughs> เออกลับมาแล้ว
นี่ครับ
บอกเลยรอบนี้ส้มมาเชียร์
นี่ครับ
มาละ
นี่
สติ๊กเกอร์มาสติ๊กเกอร์ครับ
อิสรภาพ
ไอชุดสีส้มเลยเมื่อกี้ตัวเด้งเข้าเด้งออก
ก่อยสภาพ
<chuckles> แต่จอผมเด้งเข้าเด้งออกอยู่
เด็ด
คือตัวมันอยู่นอกยานนะครับแล้วอยู่ดีเด้งกระเด้งกระเด็นเข้ามาหน้าในยาน
<laughs>
<chuckles>
มาครับอบกอดครับอบกอดอบกอดอบ
เอ้ยเดี๋
โอกอดครับโอกอด
กอด
ยวซิกคุมโทนบ้างดีกว่าแป๊บนึงนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาแต่งชุดที่ตัวเองชอบเลยครับมา
เออเอาที่ชอบใช่ไหมที่ชอบที่ชอบ
ผมมีแค่นี้
ได้ครับ
ที่ชอบที่ชอบ
งั้นผมเติมเลยแล้วกัน
ฮะ
ทำไมมันเลือกไม่ได้
แล้วเดี๋ยวเรามารายงานตัวแล้วก็พร้อมกับยศทหารของพวกเรากันครับ
ทำไมมันเลือกไม่ได
แล้วเราจะไอ้นี่แล้วเรา
้
จะตะเบะด้วยเราต้องตะเบะด้วยเดี๋ยวเราไปหยิบตะเบะ
เปลี่ยน ท่าตะเบะก่อน
เออต้องเป็นท่าตะเบะด้วย นะครับ
เอ๊ะทำไมซิกเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้ ซิกเปลี่ยนในพวก emote อะไรไม่ได้เลย
ปรับได้มันหรือว่าเลซิกไม่ได้ปลดล็อกนะ
emote ใช่ไหมครับต้องไปที่ character ครับ emote
ใช่ character จะมี emote ครับ
อ่ะ นั่นแหละเพราะว่านี่ไอ ซิกจะลองเปลี่ยนชุดอะเปลี่ยนไม่ได้เลย
อ๋อ victory pose มันน่าจะเป็น victory pose มากกว่านะ
ซิกว่าเกมน่าจะ
ใช่อันนั้นเป็นต้องเป็น
bug
emote ครับต้อง emote
แป๊บนึงไงเดี๋ยวซิกไอเนี่ยเดี๋ยวซิกไอ
อันที่3ครับอันที่3นะ
เดี๋ยวซิกไอ return ship ก่อน bug หรือเปล่าวะเดี๋ยวขอดูก่อน
โอเค
bug หรือเปล่า
ได้ครับได้งั้นเดี๋ยวรอซิกเกอร์นี่
สรุป
ลูด
ตัวรูด
แป๊บนึงนะผมซื้อเป่ายิงฉุบได้ยังวะเช็คก่อน
ได้ครับ
โอ้ยชัวร์
มาเช็คได้ครับเช็คได้เลย
ซื้อมาเป่าโดยเฉพาะไอ
มันส่งข้อความไม่ได้อ๋ออันนี้ได้ครับบางที YouTube คุณเค้ก
โอเคเกมบั๊กแป๊บนึง
ขาด 20แต้มขาด20แต้ม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้จะได้เป่ายิงฉุบแล้ว
ผม แต่ตอนนี้ผมได้ไงวะเดี๋ยวเช็คกัน
มัน50อ่ะมันใช้50เหรียญ
อ๋อโอ้50ไม่พอผมไปซื้อ super credit กับปืน
ผมซื้อปืนมาเฉยๆ
อ่า
สวัสดีคุณโซด้วยครับสวัสดี
ครับมารอเรามารอ
ความเคารพ
เคารพครับ นี่
ไม่เป็นและ CEO เราจะไปเป็น นักดำดิ่งสู่นรก
เราจะไป
ช่วยเหลือ
เราเป็น Helldiver กันนะครับ
อิสรภาพเป็นไงบ้าง ตอนนี้ยัง
เอาผมเข้าไปด้วยเอาผมเข้าไปด้วย
ไม่เข้า โอเค
<laughs>
เราครับ
โอเค เดี๋ยวรอทุกคนครับรอทุกคนมา
ไอ
สวัสดีครับคุณมิสเตอร์โซ
ไอ strategy มันใช้ไงนะ
ใส่หมวกหอมมากเลยครับ
ไอที่มันเป็นเครื่องเล่นนะครับผมใช้ไม่เป็นเลย
อะไรครับ อ๋อผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องเติมก่อนไหมเขาบอกว่าต้องเติมไอ้แพ็คไอ้ทองสีทองอะครับแล้วมันจะได้เล่นนะ
ไม่
อ๋อผมไม่
มันเป็นตัวไอ้ test กด
อ๋อ
audition ใช่
ใช่เป็น
เขาบอกว่างั้นนะ
อ๋อใช่ใช่
เทปกดออดิชั่น
ผมฝึก audition มาดีแล้ว ในเกมนี้
อ่า ภาพสวยครับภาพสวยคอมใหม่ผมปรับเท่าไหร่วะลืม
แป๊บนะลืมปรับคือ
โอ้ผมปรับเป็น high นี่หว่าโอเค high พอ เกมนี้เป็นเกมที่กินไม่ก็กินสเปคอยู่นะกินสเปคอยู่นะแต่หนุก
ครับเป็นครับ
ใช่
แต่เนี่ยค่อนข้างสนุก
ใช่ครับ รอซิกเซอร์นะครับตอนนี้รอซิกเซอร์อยู่
ความเคารพ
ลุก
ยก
ยกอกอึ๊บ
อก จัดแถว
เราเป็นรอดอเลยตอนเนี้ยเราเป็นรอดอ
แถว
อุ๊ยจึ๊ก
ทั้งหมดเจ็ดแถว
มาแล้ว
นะครับ
มาแล้ว
นี่เดี๋ยว emote พร้อมกันตอนรับ CEO ครับตอนรับ CEO สวัสดีครับ โอ้โหเขาหนาว
สวัสดีพลทหาร
สวัสดีครับ
เจ็ดแถว
มีเสียง
สวัสดีครับทำความเคารพ
วันนี้ทำความเคารพ
ทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีครับ ครับตอนเรียน
ไปเลย
แนะนำตัวมาแนะนำตัวกันแต่ละคนจากใครก่อนเลยจากคุณไอดาดีกว่า
ผม
เออไอ้ได้
เปลี่ยน emote เฉย
สวัสดีครับผมพลทหารไอดะมาจากสนามบาสที่ดาวข้างๆคุณขอบคุณครับ
โอเคครับต่อไปครับซิกเซอร์ครับลุยปฏิบัติ
ครับ
แป๊บหนึ่ง โอเคได้ละมา สวัสดีครับผมพลทหารซิกเซอร์จากร้านข้าวมันไก่แถวๆข้างบ้านนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเป็นผู้แจกประชาธิปไตยให้เหล่าแมลง ได้รับรู้ ครับผมไปเลย
ตามไปเดี๋ยวต่อไปครับใครจะใครดีโอเคครับคุณ
เดี๋ยวผมเองก็ได้ผมเอง
Ryuji ครับ
สวัสดีครับผมอดีตนักบิน Ryuji จะมาเข้าร่วมกับหน่วย Helldiver ตอนนี้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับต่อไปครับ <coughs> สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกตลิกาเซียจากร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยครับ
<laughs> อยู่ข้างๆกันนี่หว่า <laughs> อยู่ข้างๆกันนี่หว่า
ร้านอยู่ใกล้ๆร้านอยู่ใกล้ๆคุณซิกเซอร์ครับเข้าไปไกลกับก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย อะไรกันตัวครับ
เย่แต่เอาจริงๆมันก็สมกับรอ Helldiver อยู่นะใครก็เป็น Helldiver ได้
เออใครๆก็เป็น Helldiver
ใช่ทุกคนเป็น
ใครๆก็สามารถเป็น Helldiver
ใช่พวกคุณเองก็เป็นได้นะครับคนดูสามารถซื้อเข้ามาเล่นจอยด้วยกันได้
ใช่ครับ ใช่มาเป็นได้ครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปตีอะไรกันก่อนดีครับ
เออ
แป๊บหนึ่งนะ
เนกิกาเซ่
ตีแมลงก็ได้มั้ง
ตีแมลงเนาะโอเค
ตีอะไรดี ตอนเนี้ยแจกอิสรภาพให้พวกแมลงให้รู้กันดีกว่า
นี่ครับ ตอนนี้นะครับ เมืองของพวกเราโลกของพวกเราอยู่ในความสงบสุขเราห่างไกลจากวง Terminid หรือแมลงกับหุ่นออโตมาตอนมากนะครับ
ก่อนหน้านี้นี่โดนตีเข้ามาเยอะมากเลยแต่เราได้ทำการขับไล่ออกไปแล้ว
โดนตีเข้ามาเยอะ ใช่แล้วแต่ตี้ของทีม Helldiver ก็สามารถสละชีวิตแล้วก็สู้กับพวกเขา เราจะไปดาวไหนดีครับออชุนหรือว่านีเวล43
นีเวลก็ได้นะ
เอานิเวลดีกว่า
นีเวลครับ
The bugs are a plague.
ระดับ
เดี๋ยวไป
6 ก็ได้นะ
เอา medium ก่อนไหมเอาดี medium ก่อน
เฮ้ย
เออมีเดียมก่อนก็ได้
มีเดียมก่อนมีเดียมก่อน
เอา medium ก่อนนะครับเราจะมาทำปฏิบัติการ ปล่อย ICBM นะครับ
ปล่อย missile โอ้โห
ซึ่งนั่นก็แปลว่า
ปล่อย missile
ปล่อย missile
Freedom's expansion.
เฮ้ยเฮ้ย Elevator Charger
ตอนนี้เราต้องจัดการ Charger ก่อน
เอาผมอยากได้มากเลย
ได้เลยครับ ไปครับ
งู
รวดเร็วมาก
ตีเขามาเยอะมากเลยฟังดูเป็นคนร้ายพวกเราเป็น คนดี
พวกเราเป็น คนดีสิ
พวกเรา
พวกเราคือ Helldiver ครับไม่ใช่คนร้าย
คุณโซตั้งคำถามกับ Super Earth กันเหรอ คุณเป็นคนทรยศนะ
คุณบุกรุกคุณต้องโดนทำโทษนะครับคุณโซ
ตั้งคำถามกับ Helldiver มีโทษ
มีโทษไหล
ตรงนี้เราตรงนี้เรา
ลงไหนครับ
หลวง
ตรงนี้เราตรงนี้เราไอ้
ตรงไหนครับ
อ่ะ
ตรง
ตรง
ตรงไหน
นี้เลย
กลางเลยเนาะตรงกลางนะครับ
ตรงกลางเลยนะมา
ตรงนี้ ตรงกลางก็ได้ตรงกลาง
ตรงนี้ครับไปครับ
ไปลุย
ทหารทุกคนเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกอย่างต้องพร้อม
เอาละแป๊บนึงนะผม <laughs> หยิบอะไรดีที่มัน
ใส่มันให้หมดทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ผมไม่มีอะไรเลยผมมีแค่นี้แหละแล้วผมไปแค่นี้แหละ
โอเค
โอเคครับ
<laughs>
เอา เฮ้ยผม ดูแล้วของดี
เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้างดีกว่า
Double mortar
นี่เลย โอเคครับลุย
ห มอตาเนี่ย
ทุกคนเตรียมตัวครับ
ฆ่าคนมาเยอะมากแล้ว
<laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดี
แล้ววันเนี้ย
ขออิสรภาพจงอยู่กับเรา Super Earth
เธอ
ลุย For Super
For Super Earth
ขอให้วงก๋วยเตี๋ยวของเราจงอยู่ตลอดไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวของ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
ร้านข้าวมันไก่ใบเตย
สนามบาสแถวข้างบ้านคุณ
ผม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระได้ไหม
เรียกไก่มาละ
ได้ครับก๋วยเตี๋ยวเลยก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้ผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยว
โอริโอ
เอาละครับเพื่อความอยู่รอดเราต้องเรียกอาวุธของเรามา
เรียกยุทโธปกรณ์ออกมา
ต้องอะไรด้วยต้อง
ท่านสุภาพบุรุษเรียกยุทโธปกรณ์ออกมา
เรียกมาแล้วครับ
ไปด้วย สวัสดีครับคุณสกายยินดีต้อนรับครับผม
โอ้โอ้
โอเค
เฮ้ย
มาพร้อม
ผมได้พร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้ว
ทหารทุกท่าน
วิ่งครับ
ขอให้โชคดี
วิ่งคนวิ่ง
วิ่ง Let's go
ต้องเอียดนะ
ซุปเปอร์
ตามข้าพเจ้า
<laughs>
คุณดาไปไหนครับ
วิ่ง วิ่ง
ไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับกลับมานี่ครับ
ผมติด
เอ้า
อ้าวอ้าว
เอา
ไปไหน
ทหารถอยทัพเราจะไม่ช่วยไอ้ดา
ได้แล้วได้เลย
อ้าว
แง่ไม่รู้อะแล้วแบบผมจำปุ่มไอ้พุ่งเหลาไม่ได้แล้วผมพุ่งเข้าไปในพุ่มไอ้
อ๋อ
ข้างกระบองเพชรอะแล้วผมกดออกไม่ได้กูแล้วพุ่งออกก็ไม่ได้เมื่อกี้
โอเคครับเตรียมพร้อมทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีเจอ Charger เมื่อไหร่ก็ใส่ได้เลย
ไปเลยครับ
ไปทุกอย่างที่มี
อ้าวนี่ไงตัวหนึ่ง
ไหนเอ่ย
จับเลยครับ
อ้าวอ้าว
อ้าวตายแล้วนี่หว่า
ท่านครับมันกลายเป็นศพไปแล้วครับเราทำไงดีครับ
เป็นซากไปแล้ว
เอาหาทำไมครับท่าน
ท่านครับแมลง
ทำ
หาไป
อยู่ฝั่งนี้ครับ
ไงท่าน
ครับทหาร
แมลง
เอ้ยไปเจอแล้วมันบุกมาแล้วยิงยิงระดม
มาแรง
500 กิโ
ยิง อย่าให้มัน
ระดม
ล
เหลือ
ยิงอ้า
500กิโ
ว
500 กิโล
ล
ใครลงระเบิดเดี๋ยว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 ใครลง
ว้า ไป
โอ้ยโอ้ย
อ้าว ตายกันหมดเลยตายกันหมดเลย
มัน ไม่เจ้าของร้านตัวไหนมันลงระเบิดวะ
ทุกคนตายกันหมดเลย
ยิงยิงมายิงสกัดมันไว้ทุกคนสกัดมันไว้
โอเคครับทหาร
Reloading Reloading ยิงมันยิงมันเอามันยิงมัน
เอาตัวรอดครับ กระสุนผม
ปืนหาย
ยิงมันจะได้แค่
ปืนหาย
ยุทโธปกรณ์จะถ่ายไปไหนหมด
อุปกรณ์กลับมา
ผมกำค้างช่วยผมด้วย
โอ๊ยโอ๊ยมาได้กัดมาได้กัด อืมอืม
ป้องกันเขาไว้ยิง
อืม
ป้องกันเขาไว้เตรียมหาไว้
มัน Charger ไหนฮะ
คุณดาไปกันบ้างครับ
สบายดีครับผม
เออ ปลอดภัยครับปลอดภัยที่นี่โอเคครับ
ต่อไปครับต่อไป
ไม่นับเมื่อกี้สบายดีครับ
<laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้แค่อุบัติเหตุจำลองสถานการณ์เฉยๆครับ
ไม่เป็นอะไรเกิดขึ้น มันไม่จำลองเลยนะตัวและแขนหลุดออกมาเลยอะ
หน่วย ก่อนหน้านี้เขา บอกว่าโอเค เมื่อกี้ผมไปจับชีพจรเขามาแล้วเขาบอก I'm fine
เขาโอเค
เขาปลอดภัยครับเขากิน
แต่หัวหลุดเลยนะ แต่หัว
ไม่เป็นไรครับกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวก็รอดครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกับข้าวมันไก่หน้าปากซอย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ผมเจอหลุมครับท่าน
ไทม์ 13 นาฬิกา
เจอหลุมทหารใช่ไหมครับจัดการเลยครับ
ผมเจอหลุม นะหาทางขึ้น
เดี๋ยวผมกำลังจะไปช่วยสนับสนุนคุณ Ryuji นะครับ
เอ๊ะ อันนี้จะเป็นใครวะ
ไอ้บักเอกอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวจริงว่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันคือ
พบตำแหน่งแล้วยิง
พบตำแหน่งครับ
อ้าว
เอ้ย
ว้ายเดี๋ยวใครมันลงระเบิด พวกเรา
เฮ้
ไปครับไปต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่ได้เกิดขึ้น
ลุยต่อครับ
อ่ะเมื่อกี้ผมจะบอกอะไรนะผมอะเลี้ยวซ้ายผมก็คิดว่าไอตัวนั้นมันเป็นหินไงที่ไหนได้มันเป็นไอ้
เดี๋ยว
คุณ Ryuji กลับมาครับ
มา
กลับมาก่อน
เอายิงยิงยิง
ยิงต่อครับยิงต่อ ไปครับไปครับ
เอา กระสุนหมดกระสุนหมด
กระสุนปืนโล่ปืนโล่
reloading
เกิดอะไรขึ้นนะคุณ Ryuji
เออไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ภาพตัดเฉยๆอยู่ดีมีภาพมันตัดเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
เอ่อ Eagle Air Strike ผมเองครับผมขอโทษ
เอา คุณนาครับคุณกล้าได้ยังไงครับคุณกำลังโดนนี้นะครับเดี๋ยวคุณ
ไม่ ไม่เป็นไรครับ
คุณ
จะได้เจอฐานนะครับ
เมื่อกี้
กำลังทรยศ Super Earth เหรอ
ก็ตรงนั้นมันมีแมลง เพื่อส่วน
แล้ว